สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะตำส้มตำค่ะ Panoksa Pasing นะจ๊ะ เคล็ดลับของป้านะคะ ป้าจะชอบทานมะละกอกรอบๆ แต่อยู่ที่นี่หามะละกอแบบเมืองไทยไม่ได้ ไปได้มะละกอมาจากร้านอินเดียหรือแถบปากีสถานฝั่งนู้น เนื้อเขาจะหยาบสักหน่อย ป้าก็จะใช้วิธีแกะน้ำแข็งน็อกไว้สักพักหนึ่ง พอให้น้ำแข็งละลายแล้วค่อยเอามาตำค่ะ มะละกอก็จะมีน้ำแล้วก็เข้าเครื่องดีกว่านะคะ เนื้อก็จะหยาบน้อยลง สับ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  ตำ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  คุณค่าที่ป้าคู่ควร และแล้วก็ได้เวลาอร่อยมากค่ะ น้ำลายสอมาค่ะ มากินกับป้าเร็ว วิถีคนกล้า คุณตินตินซื้อหมูสามชั้นมาให้ป้า 1 กิโลกรัมนะคะ ก็วิถีคนกล้าแบบขี้เกียจขี้เกียจนะคะ เติมซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น และที่สำคัญแอบเติมแอลกอฮอล์นิดหน่อยลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราอบ ความเห็นส่วนตัวนะคะ เวลาเราเติมแอลกอฮอล์ป้ามีความรู้สึกว่าเนื้อมันจะนุ่มขึ้น วันนี้ตั้งใจจะกินแบบไม่กลัวอ้วนเลยทีเดียวค่ะ เรามารอดูผลงานกันดีกว่านะคะ ระหว่างที่ป้าจะเอาเข้าเตาอบนั้น ก็ไปทุบกระเทียมรอแล้วกันนะคะ ช่วงเวลาที่อบเราใส่เนื้อหมูเข้าไปก่อน ไม่เอากระเทียมเข้าไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าไฟมันแรงอาจจะทำให้กระเทียมไหม้ เอาไว้หมูใกล้จะสุกเราค่อยใส่กระเทียมกันนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มา กระเทียมที่เตรียมเอาไว้ ร้อนๆ ผ่านไปใกล้ละ เดี๋ยวเราเติมกระเทียมเลยดีกว่า อย่าดูเตาป้านะคะ วิถีคนกล้า <laughs> เรามาดูกัน ที่จริงแล้วป้าไม่ค่อยชอบกินกระเทียมที่นี่เลย รู้สึกว่ามันฉุนมาก มันไม่ค่อยหอมเหมือนบ้านเรา แต่ก็เอานะ แก้ขัดได้ 35 นาทีผ่านไป ทีแรกตั้งไว้ 30 นาที แต่ดูแล้วว่ายังไม่ค่อยเหลืองมาก ก็เลยเพิ่มไปอีก 5 นาทีฮะ หอมมาก สามชั้น 1 กิโล ป้าทำครั้งเดียวด้วยความขี้เกียจนะคะ เหลือเราก็ใส่กล่องเก็บช่องฟิตไว้กินมื้อต่อๆไปนะคะ เสร็จแล้ว ท้องร้องแล้วมาค่ะ มากินกับป้ากัน รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆของ Pa Nok ซ่าพาซิ่งไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่แวะมาชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ